ธรรมะสวัสดีอ่านะคุณโยมธรรมะสวัสดี พุทธมา ไลฟ์สดนี่ ก็ เพื่อที่จะมาขยายอรรถขยายธรรม ตามเหตุตามปัจจัยนะคุณโยมตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเช้านี้นี่มีเมฆ <coughs> ครึ้มทั่ว กรุงเทพ และปริมณฑล บางท่านก็ ไม่เข้าใจว่า มัน เป็นอะไร ทั้งหมดนี้ก็คือ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ โลกเขารับรู้ แต่ว่ามนุษย์นี่ไม่รู้ คุณโยมสังเกตนะ ว่าเวลาพุทธะขยายอรรถขยายธรรม อย่างเมื่อเช้านี้นะพุทธะตื่นมาแต่เช้า เช้าตู่เลยทีเดียว พุทธะก็มาไลฟ์ ไลฟ์สดนี่แหละ เราก็บอกว่า ในศาสนาของ พระศรีอาริยเมตไตรนี้ อนุญาตให้ มนุษย์ ต่างดาวบวชได้ คุณโยมที่ฟังอยู่คงจะได้ยิน ว่า พุทธะได้ กล่าวไว้อย่างนี้ ก็คือมนุษย์ต่างดาวนี่สามารถจะบวชได้เมื่อเช้านี้นะพูดไปอย่างนั้น เมื่อพูดไปอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างไร ขออนุญาตนะคุณโยมนะพุทธะต้องขอดูนิดหนึ่งอ่า พูดไปอย่างนั้นเราเกิดอะไรขึ้น โลกไม่รับรู้อะไรหรอกนะ อาโทษที่มนุษย์ไม่ได้รับรู้อะไรกับธรรมะของพระศรีอาริยเมตไตร แต่ว่า โลกเขารับรู้นี่คือ โลกรับรู้ธรรมะของพระศรีอริยเมตไตร บางท่านบอกว่ามีมนุษย์ต่างดาว ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวเขาก็รับรู้ ถึงธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรไปด้วย นี่นะ เหตุการณ์ ที่มนุษย์ไม่เข้าใจมีอยู่อีกมาก ยังมีเรื่องอีกมากที่คนไม่รู้ไม่เข้าใจ ท้องฟ้านี่ หลังจากพุทธะได้ ให้ธรรมะเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปพักผ่อน ตามภาษา แล้วก็มีข่าวข่าวออกมานะว่าตอนเช้านะ เมฆครึ้มเลยนะ ปิดท้องฟ้ามืดมิดเลยทีเดียว อืมแล้วบางท่านก็บอกเมฆอย่างนี้เหมือนกับ ยานอวกาศต่างดาว เป็นธรรมชาติทั้งนั้นล่ะคุณโยม ไม่มีอะไรแต่ว่านี่คือสิ่งที่โลก รับรู้ นี่โลกรับรู้ในสิ่งที่พุทธะได้ขยายอรรถขยายธรรมไป แต่ คนไม่รู้นะคนไม่รู้ คนไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจธรรมะของพุทธะหรือพระศรีอริยเมตไตร มันเป็นเรื่องเศร้า โลกเขาแสดงความเศร้า นะความเศร้าออกมาให้เห็น ว่าธรรมะของพระศรีอริยเมตไตร เป็นธรรมะที่ประเสริฐ เพื่อ จรรโลงไม่ใช่เฉพาะโลกอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของจักรวาลด้วย นี่ไปถึงจักรวาลนะ นี่มันเลยแสดงออกมาให้เห็นว่า เป็นเรื่องน่าเศร้าที่โลกรับรู้แต่คนไม่รู้ เป็นอย่างนี้นี่ เวลาที่ท่านเห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มันมีเหตุและปัจจัยไม่ใช่ว่าอยู่ๆนี่จะมี ปรากฏการณ์ที่มันดูแปลกประหลาดอะไรอย่างนี้นะเออ อยู่เสมอแต่เมื่อไหร่ไม่ใช่มันต้องมีเหตุและปัจจัย ใครว่าโลกไม่มี การรับรู้ถึงสิ่งที่เราหมู่มวลมนุษย์กระทำต่อโลก อันนี้เข้าใจใหม่นะ เออโลกเขารับรู้ได้นะ มนุษย์นี่ตัวน้อยนิดเดียวละ เป็นแค่เศษขี้ผงเลยเท่าเท่านั้นเลยทีเดียว สำหรับโลก สิ่งที่มนุษย์ทำไว้นี่ โลกเขารับรู้ได้ อย่านึกว่าโลกไม่รับรู้นี่อย่างนี้ ปรากฏการณ์ต่างๆที่ปรากฏให้เห็นนั่นแสดงออกถึงการรับรู้ของโลกนี้ คุณโยม ฟังธรรมะของพุทธะนี่ตอนแรกพุทธะว่าเอ๊ะเราจะมาดีไหมเนี่ยถ้าอธิบายไปเขาไม่เข้าใจ เขาก็จะว่าพุทธะ เพี้ยนไปอีกแต่ก็ต้องมาอธิบาย มาอธิบายเพื่อให้เข้าจิตเข้าใจ มนุษย์เข้าใจยากคนนี่เข้าใจยากเข้าใจธรรมะของพระศรีอาริยเมตไตรยาก แต่โลกเขาไม่ได้เข้าใจยากอย่างมนุษย์นะ โลกเขาไม่ได้เข้าใจยากอย่าง มนุษย์นะหรือคนนะทั่วไป เขาก็รับรู้ได้ถึงการมีอยู่จริงของพระศรีอาริยเมตไตร ธรรมะที่พระศรีอาริยเมตไตรมอบให้กับโลก <coughs> ก็เป็นธรรมะที่ประเสริฐนี่มอบให้ไว้แล้วประเสริฐอยู่นะ โลกเห็นแล้วว่าธรรมะนี้ประเสริฐยิ่งนักแต่หมู่มวลมนุษย์นี่ไม่สนใจไม่ยินดีกันเลย กับธรรมะที่ประเสริฐ จึงเป็นความเศร้าหมองที่โลกแสดงให้เห็น แต่ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าโลกเขากำลังแสดงความเศร้าหมองให้เห็นว่าหมู่มวลมนุษย์ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยกับการอุบัติของพระศรีอาริยเมตไตรองค์จริงๆเขาก็แสดงความเศร้าหมองให้เห็น อืมเท่านั้นแหละไม่ได้มาทำร้ายทำลายใคร นะ แต่ก็จะมีอีก นะปรากฏการณ์อะไรแปลกๆนะเวลาที่ พระศรีอริยเมตไตรบรรยายธรรมหรือแสดงธรรมจะมีปรากฏการณ์แปลกๆที่ โลกรับรู้แต่คนไม่รู้ <laughs> เจริญพรนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ คนไม่สามารถเข้าถึงได้ คนไม่สามารถรับรู้ได้ นี่นะเป็นอย่างนี้ อาจจะมีอะไรแปลกๆมาให้ คุณโยมได้เห็นอีก พุทธมานี่มาเพื่อที่จะบอกกล่าวนะ กับท่านที่ติดตามฟังพุทธะอยู่นั่นแหละ จะได้เข้าจิตเข้าใจว่า มันไม่มีเหตุอะไรบังเอิญนะการอุบัติของพระศรีอริยเมตไตร มันต้องมีเหตุสินะถึงมีพระศรีอริยเมตไตรอุบัติขึ้นมา ทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยไม่ใช่อยู่ๆจะอุบัติขึ้นมา นี่ ก็ไม่เป็นไรนะปล่อยไว้เอ่อโลกเขาบันทึกไว้แล้ว นะบันทึกธรรมะของพุทธะเอาไว้แล้วนี่ โลกบันทึกไว้แล้วนะไม่ใช่แค่ว่าบันทึกอยู่ใน YouTube นะแต่โลกเขาบันทึก โลกเขารับรู้ถึงธรรมะของพุทธะ นี่อย่างนี้ หมู่มวลมนุษย์ไม่รับรู้ไม่เป็นไร อ่าเอาโลกเขาก็แสดงความเสียใจแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ คุณโยมเห็นเออท้องฟ้าทำไมมันครึ้มจังเลย ธรรมะนี้นะธรรมะที่พุทธะได้ขยายไปเมื่อเช้านี้ ที่พระศรีอริยเมตไตร ออกบัญญัติมาว่า มนุษย์ต่างดาวสามารถบวชได้ นี่นะเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง โลกเขายินดีอย่างยิ่งเลยนะ แต่หมู่มนุษย์นี่นิ่งเงียบเลยนะ เออ ไม่สนใจไม่ใยดี ก็เป็นอยู่อย่างนี้นะ เอาปล่อยเขาไปนะ เขายังมีอคติอยู่ เขายังมีอคติอยู่กับพระศรีอริยเมตไตร ยังมีอคติอยู่กับท่านเขาเท่านั้นเอง เออ หมู่มวลมนุษย์จะรับรู้ได้เมื่ออะไร เมื่อเขาเห็นแล้วรู้แล้วในปัญญาแจ้งแล้วในธรรมที่พระศรีอริยเมตไตรได้ให้ไว้กับโลก มันต้องใช้เวลา แต่เวลาที่มนุษย์ใช้ไปนี่ มันสิ้นเปลืองมาก <laughs> เจริญพร มันสิ้นเปลืองมาก เสียดายเวลานะที่ธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรยังไม่สามารถแพร่ไปนะให้ไพศาลได้ อืม ก็ยังถูกอวิชชาครอบงำนะดวงจิตดวงวิญญาณของหมู่มวลมนุษย์นี่แหละ โลกเขาก็เลยแสดงความเสียใจให้เห็น แค่นั้นเองไม่มีอะไร อืม ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แต่ว่าโลกจะแสดงความเศร้าโศกเสียใจให้เห็น สักเท่าไหร่มนุษย์ก็คงจะไม่เข้าใจนะ คงไม่รู้นะ รับรู้ไม่ได้ รับรู้ไม่ถึง แค่นี้เอง พุทธมานี่ก็มาขยายอขยายถามว่าทุกครั้งที่พุทธะให้ธรรมะอะไรไป แล้วธรรมะนั้นเป็นธรรมะที่โลกโลกนี้เขารู้สึกกินใจกับธรรมะของพุทธะ เขาก็จะแสดงการรับรู้ให้พุทธะได้รับทราบอยู่เสมอ นี่เป็นอย่างนี้ อืม หลายครั้งแล้วนะที่เขาแสดงให้พุทธะเห็น จนพุทธะมั่นใจแล้วว่าพุทธะนี่แหละคือพระศรีอริยเมตไตรองค์จริง ก็เพราะว่าโลกนี้ได้แสดงให้เห็นแล้ว มนุษย์ไม่ได้แสดงให้เห็นนะ แต่โลกเขาแสดงให้พุทธะเห็น ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเสียเมื่อไหร่ แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันชัดอยู่ ยังใหม่ๆ ยังสดอยู่ พุทธะก็เลย เอ้ามาหยิบมาแสดงให้เห็นซะหน่อย เพราะว่าถ้าไม่พูดไม่บอกไปมนุษย์ก็ไม่รู้หรอกคุณโยม ไม่มีทางรู้ได้เลย มนุษย์ไม่มีทางรู้ได้เลย อย่างนี้เลยทีเดียว มีเหตุการณ์แปลกๆอย่างนี้เกิดขึ้น จนพุทธะมั่นจิตมั่นใจว่าอ้อโลกเขาก็รับรู้นะว่าพระศรีอริยเมตไตรแสดงธรรมไปแล้วกินใจโลกแค่ไหน แต่หมู่มวลมนุษย์นี่ไม่รู้ ภาษีภาษีภาษาอะไรด้วยแถมยังเมินเฉยต่อธรรมะของพุทธะไปอีก โลกเขาก็เลยแสดงความเศร้า เสียใจ กับ เราหมู่มวลมนุษย์ที่ไม่สนใจธรรมะของพุทธะเท่านั้นเองแหละ เดี๋ยวก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ต้องไป บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวมันไม่มีครั้งหน้าไม่ใช่พุทธะมั่นใจแล้วนะแสดงมาให้เห็น หลายรอบแล้วนะ โลกนี้แสดง แสดงการรับรู้ธรรมะของพุทธะนี่ หลายรอบแล้วล่ะคุณโยมจนพุทธะมั่นใจแล้วก็เลยบอกว่านี่แหละคือพระศรีอริยเมตไตรองค์จริง มาขยายอรรถขยายธรรมทุกวี่ทุกวันนี่แหละให้ ญาติโยมเข้าถึงธรรมะ กลับคืนหวนคืนสู่ธรรมะของเหล่าพุทธะให้ได้นี่อย่างนี้นะ อืมให้ทำอย่างนี้ เอาละท่านที่ฟังพุทธะก็จะได้เห็นละอืมอันนี้ เป็นการรับรู้ของโลก นะแล้วก็ท่านก็จะได้ รู้นะได้เข้าใจว่าเออไม่ได้เป็นครั้งเดียวนะมีหลายหลายรอบแล้ว นะจนท่านพุทธมั่นใจว่าท่านคือพระศรีอริยเมตไตรด้วยการแสดงของโลก ที่โลกได้รับรู้ธรรมะของพุทธะ นี่ไม่ต้องหมู่มวลมนุษย์รับรู้นะแค่โลกรับรู้นี่ยิ่งใหญ่มหาศาลแล้วล่ะนะ อ่าพุทธะพอใจกับการรับรู้ของโลก นะถึงแม้ว่ามนุษย์จะยังเพิกเฉยอยู่ ก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้แหละแต่ว่าพุทธะจะไม่ยินดีถ้าหากว่า โลกรับรู้ธรรมะของพุทธะแล้วไปสร้างวิบากกรรมนะคือไป ให้โทษกับหมู่มวลมนุษย์นี่ไม่ต้องเลยนะ พุทธะไม่ยินดีที่จะให้ โลกลงโทษมนุษย์อะไรมากมายไปกว่านั้นเลย นะเท่านี้แค่นี้ก็พอไม่ต้องให้ไปถึงวันสิ้นโลกอะไรอย่างนี้ไม่เอาพุทธะไม่ ไม่ ไม่ประสงค์อย่างนั้น นะ ไม่ประสงค์ให้มีวันสิ้นโลกนี่ภาวนาอยู่อย่างนี้แล้วก็ภาวนาให้โลกนี้เกิดสันติสุขอย่าได้เกิดสงคราม ใหญ่โตมากมายหนักหนา นะไปโดนจิตโดนใจผู้นำอะไรอย่างนี้นี่ ถ้าอย่างนี้นะ โลกรับรู้แล้วก็บอกมนุษย์แค่นี้พอเท่านี้พอนะ อย่าได้ทำให้เกิดภัยพิบัติมหาศาลอะไรกับโลกเลย กับมนุษย์เลยโทษทีนะ โลกรับรู้แล้วก็อย่าได้ทำให้เกิดภัยพิบัติมหาศาลกับหมู่มวลมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟังธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรเลย อ่าเดี๋ยวพุทธะจะพูดถึง เอ่อ เรื่องของ อ่าร้อยล้านความผิดที่หมู่มวลมนุษย์ได้กระทำต่อพระศรีอริยเมตไตร แล้วพระศรีอริยเมตไตรก็อภัยให้ทุกครั้งเสมอไปอย่างนี้เลย พุทธะ หรือพระศรีอริยเมตไตร ไม่คิด อาฆาตมาตร้ายหมู่มวลมนุษย์นะแม้ว่าเขาจะไม่สนใจธรรมะของพุทธะแม้ว่าเขาจะกีดกัน ปิดกั้นนะธรรมะของพุทธะนะขัดขวางการเผยแผ่ธรรมะของพุทธะ แต่พุทธะไม่มีประสงค์ที่จะอาฆาตมาตร้าย อ่าแล้วก็ไม่ได้ปรารถนาให้โลกต้องลงโทษมนุษย์ถึงขนาดร้ายร้ายแรง ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา นี่เอาแค่ว่า โลกรับรู้ พุทธะเห็นแล้วว่าโลกรับรู้ธรรมะของพุทธะ พุทธะรับรู้แล้วอย่างนี้ก็พอแล้วเท่านั้นเจริญพร ไว้เท่านี้ละคุณโยมคุณโยมจะเห็นอีกหลายเหตุการณ์นะที่ โลกเขาจะแสดงให้เห็นว่าเขารับรู้ธรรมะของพุทธะ แต่หมู่มวลมนุษย์ไม่รับรู้ นี่เขาจะแสดงให้เห็นอีกหลายหลายเหตุการณ์ แสดงจนพุทธะมั่นใจแล้วอย่างนี้ เอาละมาขยายอัดขยายธรรมเท่านี้ละคุณโยม นะเพื่อที่ คุณโยมจะได้เห็นว่าเวลาโลกรับรู้ธรรมะของพุทธะจะมีทั้ง ที่แสดงความยินดีอาจจะมีทั้งที่แสดงความเศร้าโศกเสียใจนี่อย่างนี้นะเขาแสดงให้เห็นนะ หยุดหนึ่งเนืองจนพุทธะศรีอริยะเมตไตรนี่มั่นใจแล้วนะ อ่ะเจริญพรนะคุณโยมไว้มีเหตุและปัจจัยอะไรพุทธะก็จะเข้ามาไลฟ์สดนะขยายอัดขยายธรรมให้คุณโยมได้เข้าจิตเข้าใจในธรรมะนะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอ่าเท่านี้ พอก่อนนะอ่าไว้คราวหน้าค่อยพบกันใหม่ธรรมะสวัสดีจ้าธรรมะสวัสดี